เบคแฮมขอโยนโค้งๆแบบตึงๆครับอีกิติเก้จักรยานอากาศเข้าไปเลย แย่ไว้ไม่มีปัญหาอะไรฮะ คีชูเวียกให้นิ่มๆมาที่เอ็มบัปเป้ครับกองหน้าสระเอประสานงานกันแล้วโยนมา อีคิติเก้ครับโอ้โหกองหน้าสระเอประสานงานกันฮะ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผม วันนี้ครับผมเราก็อยู่กับ full team ปารีสแซงแชกแมงของน้องในคลับของผมนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือน้องแบงค์ของเรานั่นเองนะครับผม ผมก็เลยอยากขอยืมทีมน้องมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันหน่อยนะครับผม มูลค่าทีมของน้องก็อยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนนะครับประมาณนี้นะครับผมก็ใช้ เอฟ พี ไปทั้งหมดสองร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมก็เหลือๆเลยนะครับผม เรามาดูกันที่นักเตะกันดีกว่าครับกองหน้าน้องเขาใช้เป็นอิคิติเก้ พี เอส พี แอล บวกแปดนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ มีความเร็วมีความแข็งแกร่งนะครับผมตัวสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับตัวนี้ก็ หาช่องได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับอิคิติเก้นะครับผม ตัวต่อไปครับน้องเขาเลือกใช้เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับ ปี บี ดับเบิลยู ซี บวกห้านั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ ใช้มาเล่นในหน้าต่ำนะก็ไม่ไม่ไม่ได้ลดอะไรนะครับผมสามารถเล่นได้นะครับผมก็ มีความเร็วนะอย่างที่รู้กันนะครับผมสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับเดี๋ยวต้องไปลองเล่นดูนะ ตัวต่อไปเป็นปีกซ้ายครับผมน้องเขาเลือกใช้เป็นเดียบี้นะครับผมปี ยี่สิบสาม ที วาย บวกห้านั่นเองนะครับผมสำหรับปีนี้เล่นปีกได้ อืมมีเปิด Early Cross ด้วยนะครับผมมี Speed Dribbler ด้วยนะครับน่าจะ น่าจะตึงอยู่นะครับตัวนี้แต่ว่าเป็นนักเตะที่ตัวเล็กนะครับเดี๋ยวต้องไปลองเล่นดูนะปีกตัวต่อไปครับน้องเขาเลือกใช้เป็นเดวิดเบคแฮมครับ พี แอล เอ็น บวกห้านั่นเองนะครับผม สำหรับเบคแฮมปีนี้ก็ผมยังไม่เคยลองใช้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องไปลองดูสักหน่อยนะฮะส่วนตัวรับครับผมตัวแรกน้องเขาเลือกใช้เป็นราบิโอนะครับผมบวกแปด ปี บี ที บี นะครับผมตัวนี้ก็ ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเห็นน้องบอกว่ายิงไกลดีนะครับผมเดี๋ยวต้องลองดูเหมือนกันตัวต่อไปครับผมเป็นคีชูเวียกนะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับคีชูเวียก นะครับผม ปี ดับเบิลยู ซี บวก ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสองบวกแปดนะครับผมเล่นในตำแหน่งกลางรับนะครับผมตัวนี้ก็ มีนิสัยยิงไกลได้ดีนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับผม แบ็กซ้ายครับน้องเขาเลือกใช้เป็นชวนเบอร์นาร์ดครับผม ชวนเบอร์นาร์ด บี ที บี บวกแปดนะครับผมโอ้ เร็วอยู่นะตัวนี้นะ ส่วนเซนเตอร์แบ็กครับน้องเลือกใช้เป็นอ่าอะไรอะเคเลอร์อะเคเลอร์ บี ที บี บวกแปดนะครับ ตัวนี้นะมี นิสัยงูอยู่ด้วยนะครับ น่าจะเข้าปะทะได้ดีอยู่นะครับ ถนัดสองเท้าด้วยนะครับผม และเซนเตอร์แบ็กตัวต่อไปครับผมเป็นเซอร์กิโอ รามอสปี บี ที บี บวกห้านะครับผมตัวนี้ ผมอยากลองเล่นมานานแล้วนะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องไปดูซะหน่อยนะครับ ต้องไปลองนะ และแบ็คขวาครับน้องเลือกใช้เป็นฟอเรนซี่ครับ ปี เอช จี บวกห้านะครับผมตัวนี้ก็ เดี๋ยวต้องไปลองดูในเกมว่าจะจะจะจูจิจะไหมนะครับผม ส่วนผู้รักษาประตูตัวนี้ครับ เป็นทีเด็ดของน้องแบงค์เลยนะครับผมสำหรับเซอร์กิโอริโคนะครับผมตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราต้องมาลองดูว่าจะทีเด็ดจริงไหมนะครับผม ตัวสำรองน้องเขาก็มีตึงๆอยู่หลายตัวนะครับผมก็เป็น เอ่อเอดูอาร์นะครับผมโคมองไวนาดุม แดกเลอร์เคอร์ซาวามูนิเออร์แล้วก็นาบาสนะครับผมก็ ประมาณนี้ละกันนะครับผม สำหรับทีม color ของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมก็จะได้ โอ วี อาร์ บวกสาม เลี้ยงบอลบวกสาม ควบคุมบอลบวกสาม นั่นเองนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูไฮไลท์กันนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง JuJiJa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์สุดตึงของฟูลปารีสแซงต์แชร์กแมงกันเลยดีกว่าครับ อิมชูเวียครับ ดักบอลได้ อ้าว อิคิติเก้วิ่งแล้ว แต่ไม่ให้ครับ ให้มาเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้โยนมาลูกนี้ อิคิติเก้ครับคุณผู้ชมทางบ้าน อ้าว ลูกนี้กระดกพลาดมายังไงครับเนี่ย อิคิติเก้บอกว่า ขอยิงหน่อยละกันคุณผู้ชมทางบ้าน ฟอเรนซี่ครับเก็บบอลได้ เบคแฮมต่อไข่หลบมาครับ เดวิดเบคแฮมลูกนี้ เบคแฮมมองไปที่อีคิติเก้แล้วเปิดมายิง โอ้โห อีคิติเก้แฮตทริกไปแล้วครับคุณผู้ชม เบคแฮมครับ เบคแฮมวางยาวๆออกมาที่เดียบี้ครับ โอ้โหทันด้วยครับ อย่างสวยเลยลูกนี้ เดียบี้แตะไปแล้ว เดียบี้เบียดแข็งแกร่งไว้ แล้วให้มา แล้วเบคแฮมกดด้วยซ้าย โอ้โห อย่างสวยเลยครับคุณผู้ชมทางบ้าน อ้าวดักได้อีกแล้วลูกนี้เอ็มบัปเป้ยังไง บังบอลไว้ก่อนครับเอ็มบัปเป้มาที่คิมชูเวียกแล้วลองกดด้วยซ้าย คิมชูเวียก เสียหายครับลามอสลูกนี้ลาบิโอให้มาคิมชูเวียก อิคิติเก้ อิเคติกี้แล้วให้มาถึงเอ็มบัป เอ็มบัปเอ็มบัปเป้ ฟลอเรนซี่ลาบิโอ ลาบิโอขอลองลูกนี้แล้วกันโอ้โหลาบิโอครับคุณผู้ชมทางบ้าน แล้วลาบิโอครับขอโยนสายสั่นๆมาที่เคเลอร์ครับมงลูกนี้เป็นประตู แล้วจะสวนแล้วครับลาบิโอ ลาบิโอวางยาวๆมาอิคิติเก้มงมาแล้วโอ้โหตัดหลังมาเบคแฮมลูกนี้ให้มาอิคิติเก้ซ้ำเข้าไปครับคุณผู้ชมทางบ้าน ลามอส ยังดักได้อยู่ครับเขาจะหมุนนะแต่หมุนไม่ได้แล้วอิคิติเก้แตะ first touch ลูกนี้ อิคิติเก้ครับ โอ้โหหลอกหนึ่งทีแล้วก็กดด้วยขวาเป็นประตูนิ่มๆครับคุณผู้ชม แล้วลาบิโอครับลูกนี้ขอโยนโค้งๆมาคีชูเวียครับโอ้โห ให้มาที่ลาบิโอ เบอร์นาร์ดให้มาที่เดียบี้ครับ เดียบี้ทำไงปาดลูกนี้เอ็มบัปเป้โอ้โห สุดตึงจริงๆฮะ แย่ไว้ไม่มีปัญหาอะไรฮะ คีชูเวียกให้นิ่มๆมาที่เอ็มบัปเป้ครับกองหน้าสระเอประสานงานกันแล้วโยนมา อิคิติเก้ครับโอ้โหกองหน้าสระเอประสานงานกันฮะ ให้มาที่อิคิติเก้อิคิติเก้หลอก คีชูเวียกครับ คีชูเวียกมาที่เบคแฮมเบคแฮมขอกดซ้ายเน้นๆลูกนี้โอ้โหเดวิดเบคแฮมครับคุณผู้ชม แล้วคว้างออกมาเลยลาบิโอให้มาอีคิติเก้หลุดหลุดไปเลยฮะลูกนี้ หลุดหลุดแล้วปั่นโอ้โหสุดยอด เบคแฮมขอโยนโค้งๆแบบตึงๆครับอีคิติเก้จักรยานอากาศเข้าไปเลย มาที่ราบิโอ ลาบิโอให้มาที่เดียบี้ครับไม่ได้ยัดเข้ากลางครับและเดียบี้ติด speed ลูกนี้แล้วปาดมาเอ็มบัปเป้ครับคุณผู้ชมทางบ้าน เบคแฮม เบคแฮมหลอก หลอกแล้วโยนโค้งโค้งมาอิคิติเก้ครับโอ้โห ให้มาราบิโอเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้เห็นช่องนี้ที่อีคิติเก้แล้วยิงด้วยซ้ายนิ่มๆไปเลยครับคุณผู้ชมทางบ้าน ลาบิโอให้เดียบี้มาอีกแล้วเดียบี้บอกไม่สนใจแล้วครับลูกนี้ปาดมาอีคิติเก้ครับเรียบร้อยฮะไม่รู้ยิงไปกี่ลูกแล้วฮะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวฟูลทีมปารีสแซงแชคแมงมูลค่าหนึ่งล้านสามแสนนั่นเองนะครับผม เป็นทีมที่โคตรดุโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับถือว่ามีครบทุกอย่างนะฮะทั้งกองหน้าที่มีความเร็วอย่างอิคิติเก้และคิเลียนเอ็มบัปเป้นะฮะสำหรับตัวนี้ผมจะชอบเป็นพิเศษนะครับสำหรับอิคิติเก้นะครับ ปี เอส พี แอล บวกแปดนะ ตัวนี้หาช่องดีมีความเร็วแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความแข็งแกร่งนะครับผมไม่รู้ยิงไปกี่ลูกนะครับผมที่ผมไปเล่นไม่ได้นับนะครับผม ส่วนเดียบี้นะครับถึงจะตัวเล็กนะครับแต่ว่า ไปกับบอลได้ดีนะครับมีความเร็วนะครับเปิดบอลได้ดีนะครับผม ส่วนพี่เบคของเรานี่ก็ไม่ต้องพูดถึงฮะก็เปิดบอลได้แม่นยำอยู่แล้วนะครับผมโดยรวมนี้ทีม เอ่อฟูปารีสชุดนี้นะครับผมถือว่าสุดยอดนะฮะผมชอบนะครับผมเลยอยาก ขอยืมน้องเขามารีวิวแล้วก็ได้มาลองเล่นหลายๆตัวด้วยนะครับผม สำหรับแท็กติกของทีมที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมใครชอบก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะครับผม และนี่ก็เป็นแท็กติกนักเตะที่ผมใช้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำฟูลทีมไหนหรือใครอยากส่งทีมมาให้ผมรีวิวก็ ลองติดต่อมาที่เฟซผมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ